ในสมัยก่อนนั้นเนี่ย เป็นนักวิชาการศาสนาเชิญท่านอาจารย์ดร.อนัสครับ
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเมื่อเรา จริงๆแล้วในการมองท่าน รองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดารันก็ได้มองไว้ได้ครอบคลุมนะแต่ว่าถ้าเราจะ เจาะลงไปในอีกหลายๆประเด็นในบางประเด็นหรือในบางแง่มุมนะครับผมก็จะให้เรียนให้เห็นดังนี้ว่า ในครั้งหนึ่งเนี่ย ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติของเราเนี่ย ประชาคมมุสลิมได้เคยสร้าง ความยิ่งใหญ่หรือความเจริญมาและอารยธรรมขึ้นมาเช่นอาจจะศตวรรษที่8เป็นต้นมาเนี่ย8 9 10 11 12 13 14เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นในช่วงเวลา หลายศตวรรษเหล่านั้นนะมากกว่า 500-600 ปีหรือ700 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ โลกมุสลิมได้ให้แสงสว่างแก่ชาวโลกทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า ในตอนที่ จักรวรรดิโรมันล่มสลายลงเนี่ยโดยคนเถื่อนยุโรปเนี่ยพวกเยอรมันต่างๆเนี่ย ทำให้ จักรวรรดิโรมันแล้วก็วิชาการของโรมันที่สืบมาจากพวกกรีกพวกอะไรล่มสลายไปหมด แล้วก็ไม่มีชาวโรมันเหลืออยู่ก็คือคนที่เป็นพลเมืองโรมันก็จะ ถูกฆ่าตายหรือว่าหลบหนีไปหมดหรือไม่ยอมแสดงตัวเป็นชาวโรมันก็จะเหลือแต่บรรดาพลเมืองโรมันที่เป็น นักบวชในศาสนจักรคาทอลิก ที่เหลืออยู่เพราะว่าคนเหล่านี้ในตลอดเวลาทำสงครามมาในช่วงปลายของโรมันเนี่ยพวกโรมันกลายไปเป็นคริสตชนเนี่ย คนเถื่อนเยอรมันเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเผ่า แอสโตรโกตวีซิโกตที่เราเรียกพวกโกธิกอะโกตหรือว่าวันดานเนี่ยก็รู้ดีว่าพวกนักบวชในศาสนาจักรเนี่ยไม่มีอาวุธ เสร็จแล้วเวลารบกันเสร็จกับพวกโรมันเนี่ย พระศาสนาจักรก็จะส่งคนออกมาทำแผลดูแลคนบาดเจ็บก็เลยเป็นที่ประจักษ์ว่าพวกเขาไม่มีอันตรายเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาทำลายยุโรปทั้งหมดเนี่ยพลเมืองโรมันที่เหลืออยู่จึงเป็นพวกบาทหลวงและซิสเตอร์ที่อยู่ในอารามทั้งหลายและคนเหล่านี้ก็ค่อยๆ สอนคริสตศาสนาให้แก่บรรดาลูกหลานคนเถื่อนเหล่านั้นจนทั้งคนเถื่อนที่เข้ามาแทนที่ในจักรวรรดิโรมันต่อมาเป็นประเทศเยอรมนีอิตาลีสเปนฝรั่งเศสโปรตุเกสอะไรเหล่านี้ก็กลายเป็นคริสตชนทั้งหมด แต่ว่าพวกเขาคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นผู้รักษาศิลปวิทยาการโรมันไว้ก็จริงแต่ไม่ได้นำมาใช้ คือในส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์นำมาใช้เฉพาะในบางเรื่องเช่นปรัชญาของปลาโตเป็นหลักนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่เราเรียกว่าเข้าสู่ยุคมืด เพราะว่าพระศาสนจักรพอมีอำนาจอย่างมากพระศาสนจักรก็ระแวงว่า ชาวยุโรปเหล่านี้ที่เข้ามาแทนที่พวกโรมันเนี่ยจะย้อนกลับไปบวงสรวงบูชาเทพเจ้าทั้งของโรมันของกรีกจูปิเตอร์อพอลโลซูสหรือไม่กับบูชาบรรดาเทพเจ้าของเผ่าตัวเองแต่เดิมมาและดังนั้นจึงมีการกวาดล้างบรรดาหมอผีแม่มดต่างๆและใครที่พูดอะไรที่นอกกรอบจากพระศาสนจักรเนี่ยมีการเซ็นเซอร์ทั้งหมดก็จะถูกนำไปลงโทษและการลงโทษที่เป็นที่รู้ก็คือการเผาทั้งเป็นเป็นต้นคนจำนวนมากมายนะครับ ต <coughs> รงนี้เองเป็นที่เราเรียกว่ายุคมืดเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งนี้เกิดในยุโรปไม่ได้เกิดในส่วนอื่นของโลกไม่ได้เกิดในจักรวรรดิจีนนะไม่ได้เกิดในอินเดียแล้วก็ไม่ได้เกิดในโลกมุสลิมที่จริงๆแล้วโลกที่ confront หรือเผชิญหน้ากันจริงๆนั้นมีสองโลกก็คือคริสตจักรหรือว่าคริสเตนดัมสมัยก่อนคำว่ายุโรปไม่มี ยุโรปเป็นคำใหม่ของคน atheist และก็คน secular การจะพูดถึงพระศาสนจักรเนี่ยในนาม secular แต่ก่อนจะเรียกว่าคริสเตนดัมเช่นลาตินคริสเตนดัมและก็กรีกคริสเตนดัมและคริสเตนดัมหรือพระศาสนจักรเนี่ยเผชิญหน้าอยู่กับ IS ก็คือ Islamic State หรือว่ารัฐคอลิฟะห์ ไม่มีสองอันเท่านั้นจีนอยู่ไกลมากไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียของโลกในเวลานั้นยกเว้นขายของอย่างเดียวนะซึ่งคนที่ไปซื้อมาก็คือเติร์กและก็มุสลิมเหล่านี้แหละที่ไปซื้อสินค้าผ่านเส้นทางสายไหมแล้วก็สำเภานะเพราะฉะนั้น โดยเหตุนี้เองอ่ะ ในคริสตจักรเนี่ยจึงเป็นยุคมืดแต่ในโลกอิสลามเนี่ยที่มีพรมแดนกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยตั้งแต่เรียกว่าออกจากกำแพงเมืองจีนฝั่งตะวันตกใกล้บริเวณที่เป็นทะเลทรายออกมาเนี่ย ผ่านบริเวณที่เป็นเอเชียกลางนะผ่านแม้กระทั่งอินเดีย ซึ่งมุสลิมก็พวกเติร์กก็เข้าปกครองสร้างรัฐสุลต่านแห่งเดลีไปจนทั้งชนกับฝั่งทะเลแอตแลนติก และถ้าเหนือสุดเนี่ยตั้งแต่ตอนใต้ไซบีเรียลงมาก็เป็นถิ่นฐานของมุสลิมจากเอเชียกลางที่มาเป็นตาจิกอุซเบกอะไรเนี่ยนะคิร์กิสถานเนี่ยลงมาจนถึงในเลยซับซาฮาราลงมาหรือเลยลงมาถึงชวาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหมู่เกาะนูซันตารานะเพราะฉะนั้นในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างในยุโรปที่เป็นยุคมืดเพราะอะไรเพราะมุสลิมนั้น <coughs> สนับสนุนอย่างเช่นที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ดร.วินัยก็บอกก็คือ คอลิฟะห์แห่งอับบาซียัตตั้งแต่มาจากอุมัยยัตแล้วก็คือสนับสนุนให้มีการนำตำรับตำราที่เป็นวิชาการของถ้าจะกล่าวว่าในภาษาของศาสนาจักรก็คือคนนอกรีตนะ ตำรับตำราของพวกพราหมณ์ฮินดูเข้ามานะอย่างเช่นตัวเลขอาหรับิกเนี่ยเป็นต้นพอเวลาทำสงครามครูเสดกันเนี่ยฝรั่งก็เขียนเลขโรมัน ทีนี้ถ้าหากจะเขียนเลขโรมันเนี่ยมีทหารมาด้วย 184,721 เนี่ยคุณจะเขียน X V I I เต็มไปหมดเลยเนี่ยพอไปแอบดูพวกอาหรับพอเขาข้ามไปกินกาแฟกันมั่งนะบางครั้งนะครับไม่ได้รบกันตลอดนะไม่ใช่ทุกคนรบกันก็มีคนกลางเจรจาพอไปเห็นอาหรับเขียนเอ๊ะเขียนอะไรเนี่ยเพราะอาหรับเขียนเลขฮินดู1 2 3เลขฮินดู เวลากลับมาก็เลยมาบอกว่าทั้งนั้นเราเขียนเลขแบบพวกอาหรับก็แล้วกันนะจึงเป็นที่มาเลขอาหรับิกนะครับเพราะอาหรับมีความ มุสลิมในเวลานั้นดีกว่ามีความเปิดกว้างไม่ใช่ทุกวันนี้ก็คืออันนั้นไม่ได้อันนี้เป็นของคนนอกรีตอันนี้เป็น คนของอะกีดะห์ไม่เที่ยงอะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นไม่มีความคิดแบบนั้นนะ ดังนั้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่โลกมุสลิมให้ก็คือ การสร้างภาษาที่เป็นนานาชาติคริสตจักรยังไม่ประสบความสำเร็จที่จะให้ลาตินเนี่ยเป็นภาษากลางสื่อสารเหมือนจากที่วันนี้เราใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นภาษากลางอย่างนี้เป็นต้นแม้ว่านักบวชจะใช้ลาตินและนักบวชในอีกศาสนาจักรหนึ่งจะใช้กรีกก็ตามแต่ชาวบ้านไม่ได้เรียนรู้ แต่ในโลกมุสลิมนั้นปรากฏว่ามุสลิมได้สร้างภาษากลางขึ้นมาในการสื่อสารก็คืออาหรับเปอร์เซียและก็ตุรกีอย่างน้อย3ภาษาเนี่ยโดยเหตุนี้เองพ่อค้าที่นำสินค้าจากจีน จากกรุงปักกิ่งเลยหรือว่าจากฉางอานไปจนถึงอันดาลุสในสเปนเนี่ยพูดอาหรับ ต่อมาก็พูดเปอร์เซียพูดด้วยหรือมีความรู้เปอร์เซียด้วยแล้วก็มีความรู้พอออตโตมันพังงาขึ้นมาก็มีความรู้ในภาษาตุรกีขึ้นมาด้วยและจนกระทั่งในช่วงปลายๆก่อนที่จะล่มสลายเนี่ยกลายเป็นภาษาที่เป็นภาษา กลาง international ในโลกมุสลิมเนี่ยก็คือถ้าจะพูดในแวดวงศาสนา ตั้งแต่อินโดนีเซียหมู่เกาะอินโดนีเซียหรือว่ามินดาเนาโมโรมินดาเนา ฟิลิปปินส์ไปจนถึงในสเปนเนี่ยพูดอาหรับิก โต๊ะครูจะเข้าใจอาหรับิกแต่ถ้าจะเป็น <coughs> วรรณกรรมทางซูฟีอิซึมหรือว่าทางด้านของเรื่องของจิตวิญญาณในการขัดเกลาจิตวิญญาณบทกวีเนื้อเรื่องจิตวิญญาณจะใช้เปอร์เซีย ส่วนภาษาในการปกครองทั่วไปจะใช้ภาษาตุรกีอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งไม่เคยมีโลกไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะเดียวกัน ก่อนหน้าที่โลกมุสลิมจะพังงาดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอุมัยยัดและอับบาซียัดเนี่ย โลกเต็มไปด้วยการจลาจลการฆ่าฟันของคนเผ่าต่างๆขึ้นมาแต่พอโลกมุสลิมขึ้นมาเนี่ยได้สร้าง law and order คือความสงบสุขขึ้นมาเป็นผลสำเร็จมันคนใน3ทวีปทีเดียวที่อยู่อย่างประสบความสำเร็จ หรือว่าสงบสุขขึ้นมาแต่สิ่งที่ถือว่าเป็น contribution หรือสิ่งที่โลกมุสลิมให้เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเนี่ยแก่ชาวโลกก็คือ invention หรือนวัตกรรมนะนวัตกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่อง ที่มา ท่านอาจารย์วินัยก็บอกแล้วจะเริ่มการบินนะหรือเรื่องกลศาสตร์หรือเรื่องทฤษฎีแสงหรือเรื่องของการแพทย์ต่างๆเนี่ย หรือว่าอุปกรณ์ในการผ่าตัดต่างๆใน invention เนี่ยโลกมุสลิมได้สร้างขึ้นมาและอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของทางวรรณกรรมเช่นเดียวกันโลกในสมัยก่อนยังไม่มีวรรณกรรมแบบคลาสสิกไม่มีวรรณกรรมแบบโรแมนติกไม่มีวรรณกรรมที่แต่โลกมุสลิมได้สร้างขึ้นมาและสิ่งหนึ่งก็คืออย่างกับเรื่องแฟนตาซีอย่างอาหรับราตรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งกลายเป็นพื้นฐานที่มาและอ่านกันมาจนถึงปัจจุบันนี้จากนั้นในยุโรปในยุคเรเนซองส์แล้วก็มาสู่ยุคของ Enlightenment ผมชอบใช้คำว่า อาจารย์วินัยใช้รุ่งเรืองทางวิชาการแต่ผมชอบใช้คำว่าการตรัสรู้ทางโลกดุนยานะ <laughs> ผมว่าซึ้งดีคือรู้หมดทุกเรื่องในโลกดุนยาดินมีกี่ชั้นชั้นดินชั้นฟ้าอะไรโมเลกุลจุลินทรีย์ตรัสรู้ในโลกดุนยาเนี่ยนะก็จึงได้เริ่มการเขียนแบบโรแมนติกหรือคลาสสิกขึ้นมา ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่า <coughs> นักวิชาการมุสลิมเนี่ยนะครับ ได้เริ่มทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งศิลปศาสตร์ตัวอย่างของตึกรามบ้านช่องและสถาปัตยกรรมเราคงจะเห็นตึกแบบพราหมณันเจดีย์พราหมณ์นะหรือว่านครวัดนครธมหรือว่า <coughs> สิ่งก่อสร้างแบบพีระมิดซึ่งไม่สามารถใช้งานได้จริงฟังก์ชันมันน้อยมากตึกใหญ่มากแต่ฟังก์ชันไม่มีไปดูในปราสาทขอมอะฟังก์ชันไม่มีคุณจะอยู่ตรงไหนอะครับห้องแคบๆแคบๆแต่ว่าตึกนะใช้หินเป็น ล้านก้อนน่ะ เพราะฉะนั้นมุสลิมเป็นกลุ่มแรกที่เริ่มทำให้อาคารเนี่ยขยายกว้างขึ้นและเป็นฟังก์ชันอย่างแท้จริงเผอิญว่าคุยให้ท่านทั้งหลายฟังเนี่ยท่านหลายก็คงจะดูแต่คลิปโต๊ะครูบรรยายศาสนาคงไม่ได้ดูแบบNetflix นะ Netflix หรือว่า เรื่อง Game of Thrones อะไรเงี้ยแต่ขอให้จินตนาการแล้วกันว่าตึกรามบ้านช่องของพวกฝรั่งในสมัย ก่อนเนี่ยไม่มีหรอกที่เป็นแบบพระราชวังแวร์ซายหรือพระที่นั่งอนันต์น่ะเป็นตึกแบบโกธิกมืดๆดำๆไปหมดแต่ตึกแบบทัชมาฮาลหรือตึกแบบในอันดาลุสสเปนเนี่ยสถาปัตยกรรมเหล่านี้มุสลิมเป็นผู้สร้างให้แต่ในรอบหน้าก็คงจะได้มาดูว่าในความเจริญรุ่งเรืองและความศิวิไลทั้งหมดที่เราให้แก่ชาวโลกเนี่ยแต่ทำไมในที่สุดเราจึงกลายเป็นคนที่ตกต่ำลงไปทุกวันนี้การทำ แม้กระทั่งการทำวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย แม้กระทั่งในเรื่องศาสนาเองเนี่ย เช่นการละหมาด ส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็ต้องไปอ้างทฤษฎีฝรั่ง ตลอดอัลกุรอานที่ใส่มา284อายะห์แล้วก็หะดีษอีก174อายะห์กลายเป็นดอกไม้ประกอบ ดอกไม้ประดับวิทยานิพนธ์นั้นแต่ต้องมีทฤษฎีก่อนว่าฝรั่งว่าไว้ในเรื่องจิตใจสงบอย่างไรนั่นก็คือความพ่ายแพ้หลังจากความพ่ายแพ้ในการล่าอาณานิคมจนสู่ปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่สามารถ มีชัยชนะเหนือการยึดครองของตะวันตกได้ในปัจจุบันแต่เรายังพยายามอยู่ต่อไปและก็ผมคิดว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประภาคารในโลกมุสลิม ในโลกใบนี้แม้จะอยู่ในประเทศไทยซึ่งมีเสรีภาพทางศาสนาแต่เป็นอีกหนึ่งประภาคารที่เริ่มส่องแสงให้เห็นแล้วว่าเราจะกลับไป ฟื้นฟูความเจริญนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์อนัทนี่เป็นคนที่ประดิษฐ์ถ้อยคำนะ ประดิษฐ์ถ้อยคำที่ ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าลึกซึ้งมาก มีคนบอกมาว่าการเสวนาทางวิชาการเนี่ยเราน่าจะใช้เวลาสัก10 วัน และแต่ละคนนี่พูดคนละวันเลยนะเพราะว่าให้เวลา10 นาทีนี่คนยกป้ายแล้วไม่รู้มองไม่เห็นนะ